เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นแคปอีกรุ่นหนึ่งแหละที่ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็สีที่ทุกท่านเห็นเนี่ยมันเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนขยันนั่นเอง หนักก็เอาเบาก็สู้นะครับ ไฟหน้าของรุ่นนี้นะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวไฟ daylight อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาตอนกลางวันเนี่ยมันจะทำให้รถคันอื่นสังเกตเห็นเราได้นะครับ แม้กระทั่งเวลาที่โพล้เพล้ก็เถอะนะ แต่ว่าตอนคืนถ้าเราเปิดไฟหน้าปุ๊บนะครับ เจ้าตัวไฟ daylight เนี่ยมันจะ drop แสงลงนะครับ กลายเป็นไฟหรี่ทันที กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้า Isuzu นะครับ แน่นอนแหละมันเป็นรถ Isuzu มันก็ต้องเป็นกระจังหน้ารถ Isuzu ด้วยเฮ้ยนะครับ เป็นกระจังหน้าสองชั้นนะครับ ด้านบนจะเป็นสีเทาตัวนี้นะครับ ด้านล่างเขี้ยวของมันเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ โลโก้นะครับก็จะเป็นโลโก้ของ Isuzu นั่นเองอ่าอีกอย่างที่ให้มานะครับ ถึงมันจะเล็กน้อยก็ช่างเถอะ แต่ว่ามันก็ทำให้เจ้าคันนี้มีความสปอร์ตมากขึ้น นั่นก็คือการใส่เจ้า Kevlar ด้านหน้านั่นเอง อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูกระจังหน้าโดยรวมเขานะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าเต็มๆยาวๆก็แบบนี้เลย ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะ โดยปกตินะครับครอบเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนิดหนึ่งละกัน ถ้าเป็นนะครับตัว Highlander เนี่ยเขาจะได้ตัวเบ้าไฟตัดหมอกเป็นสีเทา สีเทาดำแบบนี้นะ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว X Series นะครับเขาจะได้เป็นสีดำ ซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ย แต่ลูกค้าช่างสังเกตมากๆเลยนะ เออ ออกรุ่นนี้ไปนะครับ อยากได้กระจังหน้าสี อยากได้ตัวครอบเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ย ข้างหนึ่งก็อยู่มาสัก เจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งมันเป็นสีดำของ X Series แต่ว่าสีมันต้องน่าจะแตกต่างกันน้อยมากกันนะ เราก็เฮ้ยทำไมมันแตกต่างกันล่ะ ก็ไปดูจริง เอาเฮ้ยมันต่างกันจริงๆด้วยนะครับ X Series เป็นสีดำเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทาดำนั่นเอง อันนี้ก็บอกไว้เป็นเล็กๆน้อยๆ คันนี้นะครับพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร เออยังไม่ได้บอกชื่อรุ่นเลยทุกคนนะครับ เจ้าคันนี้มันคือเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด LDA นะ ดูตรงไหนว่า LDA Highlander นี่แหละมันเป็นตัวยกสูงเนี่ยที่พี่ต่ายกำลังให้ดูเนี่ยเป็นตัว Highlander ยกสูง แต่ว่าดูตรงไหนเป็นตัว LDA นะครับ ถ้าด้านหน้าก็ดูจากไฟตัดหมอกใช่ไหมเมื่อกี้ เพราะว่าไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนนั่นเอง คันนี้นะครับถูกเปลี่ยนแม็กนะ ไม่ใช่เป็นแม็กเดิมนะครับ โดยแม็กเดิมของเขาเนี่ยจะเป็น สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าตัวแม็กตัวเนี้ยก็จะเป็น สิบแปด ซึ่งรูปทรงของมันเนี่ย มันก็จะเป็นยีราฟซิ่งนั่นแหละทุกคน ชื่อรุ่นของมันก็คือเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด LDA ราคาอยู่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นลายยางใหม่ที่เขาไปเปลี่ยนมานะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห มันดูสปอร์ตจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างของเขามีการไปทำอะไรมาหรือไม่เราดูกัน สตัดปรับเกลียวไม่มีอะไรไม่มีเดิมนะครับ อิสระปีกนก สอง ชั้นพร้อมคอยสปริง แล้วก็เสริมด้วยโช้คอัพแก๊สตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเจ้าตัวเหล็กกันโคลงนั่นเอง แหม นอกจากฐานล้อที่กว้าง ยึดเกาะถนนได้ดีเนี่ย ยังใส่เหล็กกันโคลงมาให้ด้วย อีซูซุของเราสปอร์ตจริงๆ ส่วนยางเนี่ย มันก็จะเป็นเจ้าตัวยางสปีดโบ๊ทนะครับทุกคน เบอร์ยางคาดว่านะ จะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นั่นเอง เดี๋ยวดูกัน นี่ไง สองหกห้าทับหกสิบ สิบแปด หน้ายางนะครับ กว้าง สองร้อยหกสิบห้า แก้มยาง หกสิบ นะ เท่ากับตัว Max สิบแปด เดิมจากโรงงาน ส่วนตัว Max ของเขานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว ที อี นั่นเอง ซึ่งลักษณะพื้นผิวของมันก็จะเป็นหยาบๆนะ คือมัน มันไม่ใช่เงาครับทุกคน มันจะเป็นตัวหยาบเนี่ย เป็นด้าน เป็นด้าน <laughs> นี่เป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู แล้วก็จะมีการหยอดแดงด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ original ตัวฝาครอบนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบไทเทนั่นเอง ลักษณะของมันก็จะเป็นเหมือนสีรุ้งอะครับทุกคนเนี่ย ใครชอบแบบนี้บอกได้ รวมถึงน็อตล้อด้วยนะ แล้วก็ตัวครอบฝาเบรกเนี่ย ครอบคาลิปเปอร์เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ส่วนชุดบันไดข้างเนี่ยเดิมๆทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานแล้ว ลูกค้าไม่ต้อง ติดตั้งเพิ่ม ส่วนตัวอื่นนะครับ การติดฟิล์ม โอ้โห เดี๋ยวทีมงานขายต้องมาปัดฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ จอดไว้แป๊บเดียวฝุ่นเยอะมาก เพราะว่ารถวิ่ง กระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ แล้วก็กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ซึ่งกันสาดที่เราให้ลูกค้านะครับ ทุกคนถึงมันเป็นตัวแคปก็จริงแหละนะ เราก็ให้กันสาดตรงแคปด้วยที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กันสาดที่อยู่ตรงประตูหน้าด้วย กันขโมยนะ ตัว LDA เขาไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ยเป็นมือเปิดที่เป็นโครเมียมนะครับหรูหรามาจากโรงงานติดเบ้ารองจานรองมือเปิดไปนะครับ มันก็ทำให้มีความหรูหรา ส่วนความปลอดภัยที่ถูกติดตั้งมาในตัว LDA คันนี้นะครับ เบรก เอ บี เอส เนี่ยมาตรฐานเลย มันสามารถทำให้เราควบคุมทิศทางของรถได้ในขณะที่เบรกฉุกเฉินนั่นเองนะ ล้อมันไม่ล็อกตาย แล้วก็ตัว ล้อด้านหลังนะครับของเขาเนี่ย เออเนี่ยเห็นลายยางได้ชัดเจน ล้อแม็กซ์ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่มันไม่มีครอบคาลิเปอร์ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นดรัมเบรกนะครับทุกคนเนี่ย นั่นก็แสดงว่าเจ้าคันนี้เขาสามารถสลับยางกันได้ทั้งสี่เส้นเลย ส่วนตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเจ้าครีบรีดอากาศนะหลายๆท่านก็สงสัยเฮ้ยมันมีมาทำไมนะครับมันมีมาทำไม ก็คือเวลาที่ลมเข้ามาจากด้านหน้าใช่ไหมครับ เจ้าครีบตัวนี้จะรีดให้อากาศมันวิ่งออกท้ายรถไปทางตัวกันชนท้ายด้านหลังเนี่ยเออไม่ให้มันวิ่งออกมาปะทะหน้ายางนะอืมมันลดแรงเสียดทานนั่นเองพูดตรงๆไล่ฝ้ากระจกด้านหลังรุ่นนี้มีมาให้นะครับแล้วก็ตัว ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้กระบะ liner ทางนี้เราติดตั้งให้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะ ตัวกระบะ liner นะครับถ้าเป็นตัวรุ่น cab เนาะย้อนแสงนิดนึงนะครับจะมีหูยึดอยู่ทั้งหมดสามจุดนะครับฝั่งละสามจุดเป็นทั้งหมดหกจุดนะอันนี้เราก็สามารถรัดสิ่งของได้อย่างแน่นหนากันเลยทีเดียวตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกที่เป็น แอล อี ดี ส่วนไฟท้ายของเขาเนี่ยมันก็จะมีการรมดำทุกท่านเห็นไหมจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าตัวเลนส์ข้างนอกมันจะเป็นเลนส์ใสนะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแดดมันมีการส่องมาด้วยนะครับแดดส่องมาหัวล้านสะท้อนกลับมันเลยทำให้ภาพยิ่งมัวไปกันใหญ่ตรงนี้นะครับกันชนท้ายเป็นชุด built-in ด้านบนนะครับก็จะเป็นพลาสติกก็เรียกว่าเกรดอย่างดีเลยนะครับก็ถ้าเป็น อุปกรณ์ตกแต่งเขาเรียกว่าเกรด เอ บี เอส ไหมเออพลาสติกอย่างดีนะแล้วก็ตัว สีดำนะครับมันเป็นสีดำส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นสีตามตัวรถนั่นเองนั่นก็คือสีบรอนซ์เงินถ้ารถเป็นสีดำก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับที่ดูตรงนึงอีกว่ามันเป็น <laughs> ที่ดูนะครับว่ามันเป็นตัว LDA อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว เกรดนะครับปกติถ้าเกรด Z เขาก็จะมีเกรด Z ติดตรงนี้ แซด พี เอ็ม อะไรเงี้ยแต่ว่าตัว LDA เขาไม่ติดอะไรเลยนะครับฉันไม่อยากเป็นใครฉันไม่ติดเว้ยอะไรเงี้ยมันก็จะบอกนะครับมือเปิดท้ายนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ส่วนโลโก้ของตัว Isuzu นะอ่าตัวนี้จะเป็นของโลโก้ของ Isuzu King ยนต์นะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ Isuzu ของเขาก็จะเป็นโครเมียม D-Max นะครับมันจะเป็นชื่อทางการตลาดนะลูกค้าถามมาว่า D-Max กับ Highlander ต่างกันยังไงนะครับเอาง่ายๆ D-Max เนี่ย ถ้าเป็นปิกอัพทุกรุ่นเนี่ยของ Isuzu ให้คิดคำว่า D-Max นะครับส่วน D-Max ก็จะไม่แยกย่อย Highlander ก็จะเป็นตัวยกสูงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นถ้าสมมติว่าใครชอบแบบเจ้าตัวยีราฟซิ่งคันนี้ก็จัดกันมาเลยนะครับจะเป็นยีราฟแคระก็ได้นะย้ายแหนบโหลดอะไรอย่างเงี้ยทำให้ได้หมดมาเด้อบวกไปในราคารถได้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินสดแล้ว